ปฐมกาลบทที่12ข้อ1พระยาเวห์ตรัสกับอับรามว่าเจ้าจงออกจากดินแดนของเจ้าจากญาติพี่น้องของเจ้าจากบ้านบิดาของเจ้าไปยังดินแดนที่เราจะสำแดงแก่เจ้าเมื่ออับราฮัมถูกเรียกโดยพระเจ้าให้ออกจากประเทศที่เขาอยู่นั้นพระเจ้าบอกเขาชัดเจนว่าให้เอาแค่ญาติของเขาเองหมายถึงว่าครอบครัวของเขาเองเท่านั้นไม่มีคนอื่นไปด้วยแต่ว่าอับราฮัมไม่เชื่อฟังเอา โลทซึ่งเป็นหลานไปด้วยและไม่ช้าไม่นานก็เกิดการทะเลาะกันระหว่างคนงานของอับราฮัมและคนงานของโลทและเขาก็ต้องแยกไปและโลทก็ไปเอาที่ดินที่ดีกว่า และตอนหลังโลทกับครอบครัวก็ถูกจับไปเป็นเชลยอับราฮัมต้อง ใช้เงินใช้เวลา เสี่ยงกับความปลอดภัยที่จะไปกู้โลทออกมาจากการถูกจับไปเขาต้องพบปัญหามากมายเขาคงไม่ต้องพบปัญหาเหล่านั้นถ้าเขานั้นไม่ได้เอาโลทไปด้วย บางครั้งความยากลำบากเข้ามาในชีวิตของเรา เพราะว่าเราไม่เชื่อฟังพระเจ้าที่จะเดินจากไปจากคนบางคนในชีวิตของเราที่สร้างปัญหาให้แก่เรา เราควรจะเชื่อฟังพระวิญญาณบริสุทธิ์และ เราควรที่จะทำตามที่พระเจ้าทรงตรัสและบอกเรา เราควรจะลาจากคนที่พระเจ้าบอกให้เราจากไปพระเจ้าบอกอับราฮัมบอกว่าอย่าเอาคนอื่นที่เป็นญาติไปด้วยแต่ว่าอับราฮัมไม่เชื่อฟังเอาโลทไปด้วยเขาก็เลยพบปัญหาที่หลังความยากลำบากที่เกิดขึ้นกับเราบางครั้งเป็นเพราะเราไม่ยอมเชื่อฟังพระเจ้าที่จะทิ้งความสัมพันธ์ไปจากคนบางคนที่พระเจ้าบอกให้เราทิ้งไปและอย่าไปยุ่งกับเขาบางทีอาจจะเป็นเพื่อนในชีวิตของเราที่นำปัญหามาให้แก่ชีวิตของเราหรือเราคบคนบางคนซึ่งนำความยากลำบากที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นหรือความปวดใจมาให้แก่เราชื่อของโลทคือม่านหรือการปิดอยู่เมื่อเราทิ้งบางสิ่งบางอย่างที่พระเจ้าบอกให้ทิ้งไปหรือคนบางคนที่พระเจ้าสั่งให้เรานั้นเดินออกจากชีวิตของเขาไปนั้นเราก็นำเอาม่านออกจากตาของเราเอาสิ่งที่ปิดบังตาของเราออกและทำให้เราสามารถเห็นเพื่อนใหม่โอกาสใหม่ของประทานใหม่ความสามารถใหม่ระดับใหม่ในชีวิตอยากถามพี่น้องว่าพี่น้องยังเอาสิ่งต่างๆหรือคนต่างๆที่พระเจ้าบอกว่าให้เราเดินจากออกไปนั้นอยู่ในชีวิตของพี่น้องหรือเปล่าเชื่อฟังพระเจ้านะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าลูกเชื่อว่าพระองค์จะทรงสอนเราและบอกเราว่าเราควรจะคบกับใครเลิกคบกับใครไปยุ่งกับอะไรอย่าไปยุ่งกับอะไรควรจะทำงานกับใครหรือไม่ควรทำงานกับใครเราจะเชื่อฟังพระองค์เราจะเดินตามทางที่พระองค์ทรงแนะนำเราและม่านมันจะออกจากสายตาเราแล้วเราจะเห็นสิ่งใหม่ที่พระองค์เตรียมให้กับเราในนามพระเยซูคริสต์เอเมน